ร่วมโพสต์อาลัย สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากสำหรับเหตุการณ์สูญเสียดีเจหนุ่มโกตรินจบชีวิตกระทันหันในวัย 33 ปีจากการพลัดตกจากโรงแรม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการชันสูตร เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด ท่ามกลางคนบันเทิงรวมทั้งเพื่อนพ้องในวงการวิทยุหลังจากทราบข่าวต่างโพสต์ข้อความไว้อาลัย และแสดงความเสียใจกับครอบครัวดีเจโก้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก อาทิดีเจพี่อ้อยนภาพรพี่ใหญ่ในวงการวิทยุได้โพสต์ภาพคู่รุ่นน้องผู้ล่วงลับเมื่อครั้งเคยถ่ายรูปคู่กัน พร้อมเขียนข้อความความอาลัยอย่างสุดซึ้งระบุว่า น้องรู้ว่าพี่ฟังโกทุกวันไม่ได้ฟัง เพราะเช็คงานแต่ฟัง เพราะน้องคือความสุข ในช่วงรถติดตอนเช้าๆโกพูดเสมอว่า ไม่มีพี่อ้อยก็ไม่มีผมในวันนี้ ไม่จริงเลยน้องเพราะโกเป็นดีเจที่ทำให้คนฟังมีความสุขแบบนี้น้องถึงได้เป็นดีเจโก้ที่คนรักมากมายแบบนี้ไง เมื่อวานคุณผู้ฟังยังได้ล้อกันขำๆอยู่เลยว่า ไม่มีดูโอโกอ้อยบ้างเหรือเลยเอาภาพมาให้ดูว่าทำงานกับน้องอยู่หลายๆ ครั้งและชื่นชมเสมอโกมันเก่งมากๆ ไม่นึกว่าวันนี้พี่จะไม่ได้เสียงน้องอีกเสียใจที่สุด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอีกครั้ง เพราะรู้ว่าโกรักครอบครัวที่สุดกริบ ต่อด้วยรุ่นพี่อย่างดีเจหอมศกุนตลาก็ได้โพสต์ข้อความอาลัยดีเจโก้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการได้รับข่าวการสูญเสียของหนึ่งในครอบครัวเอไทยของเรา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องหลับให้สบายนะโกออยโค 1065 ตามมาด้วยดีเจเป้วิศวะรุ่นพี่คลื่นกรีนวฟได้โพสต์คลิป รวบรวมความทรงจำตลอดเวลาที่เคยทำงานด้วยกันพร้อมเขียนแคปชั่น แสดงความอาลัยว่า หลับให้สบายนะโกเก็บไว้ทุกๆ เรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมีเก็บไว้รวมกันเป็นภาพดีๆดูโอโกเป้คือความทรงจำตลอดไป ด้านดีเจด้าวรินดาอีกหนึ่งรุ่นพี่ที่เอ็นรุ่นน้องผู้ล่วงลับมาเสมอ ก็ได้โพสต์ข้อความอาลัยต่อการจากไปว่า โกเป็นน้องที่พี่เอ็นดูมากๆ จำวันแรกๆที่โกมาเป็นดีเจได้เลยจะคอยบอกโกตลอดโกต้องตามข่าวอ่านข่าวสารเยอะๆนะโกบอกว่าได้ครับเจ้แล้วโกก็ได้มาจัดแฉข่าวเช้า ด้วยกันกับพวกพี่ แล้วหลังจากนั้นโกไปอยู่กรีนเวฟแต่เราก็เจอกันทุกเช้าคุยกันบ้าง เพราะจัดช่วง8 โมงเหมือนกันที่ผ่านมาโกร่าเริงคุยแซวพี่ตลอดทุกๆเช้าเวลามาสายเจอกันหน้าลิฟต์โกจะพูดว่ามาสายเหมือนกันเลยเจ้แล้ว ก็หัวเราะใส่กันหลับให้สบายนะโกอโค 1065 รวมทั้งดีเจอั๋นภูวนาถซึ่งเป็นผู้ฝากให้ดีเจโก้มาจัดรายการแทนในวันก่อนเหตุสลดก็ได้โพสต์ข้อความด้วยความสะเทือนใจว่า ขอบคุณที่โกจัดมาจัดรายการแทนพี่อั๋นจนวันสุดท้ายจริงๆน้องทำตามที่สัญญาและบอกกับพี่ไว้ว่าพี่อั๋นไปอเมริกาไม่ต้องห่วงเดี๋ยว ผมจัดแทนให้เอง ที่ตอนมาจัดรายการน่าชอบมาสาย แต่ทำไมตอนนี้ถึงรีบไปว่าโกโกจัดรายการต่อจากอันทุกวันที่กรีนเวฟ เราเจอกันทุกวันคุยกันทุกวันแซวกันทุกวันเป็นน้องที่ผมรักและเอ็นดู ชวนไปทำงานอีเวนต์และรายการทีวีหลายรายการแอบดูเขาเติบโตแบบห่างๆอย่างห่วงๆวันนี้พี่อันตื่นมาในอีกฟากหนึ่งของโลกที่นิวยอร์กพร้อมข่าวอันน่าตกใจนี้และ missed call มหาศาล จากทุกสำนักข่าวพี่ไม่เคยรู้สึกหรือเห็นสัญญาณผิดปกติอะไรเลย ไม่เคยเห็นกราฟที่แกว่งไกวของอารมณ์ใดนอกจากความน่ารักสดใสสม่ำเสมอจริงๆมีแต่เครื่องหมายคำถามมากมายเป็นล้านคำวิ่งวนในสมองและหัวใจของผมตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา น้องเป็นความทรงจำที่สว่างไสวรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพี่และพวกเราครอบครัว Green Wave bye bye นะโกถ้ามีอะไรอยากบอกก็ไปบอกที่พี่ต๊อกสุธินาถได้นะสตแนเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้จากหัวใจครับ ทั้งนี้ยังมีดีเจมะตูมเตชินที่มีโอกาสได้ทักทายดีเจโก้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเพื่อนจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับโดยได้เขียนความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทักทายกันในทุกๆเช้าแบบที่เคยเป็นมาตลอดเกือบ10 ปี ใครจะคิดว่าเมื่อเช้าของวันนี้จะเป็นเช้าสุดท้ายที่เราจะได้ทักทายกันหลับให้สบายนะพี่โกหมดห่วงนะพี่ทางครอบครัวไทม์คงคิดถึงความน่ารักทะเลนของพี่แน่นอนครับและขอกราบแสดงความเสียใจกับทางญาติและครอบครัวดีเจโก้อีกครั้งด้วยครับ Rest in Peace Oiko 1065